สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว unbox นะฮะกับตัว beyblade x White Tiger นะครับ bx-33 โอเค เริ่มกันเลยนะ ตัวนี้เป็นสาย balance แล้วก็เป็น เบสสาย balance นะฮะ แล้วก็ ratchet 360 แล้วก็ bit เป็น bit U นะ เขาบอกว่า bit U เนี่ยมันก็จะเป็น ค่าสถานะจากกลางๆ ส่วน stamina ก็จะเยอะขึ้นนะฮะ ประมาณนี้เนาะ โอเคแกะดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ โดยสิ่งที่เราจะได้นะฮะก็คือเป็นคู่มือการประกอบนะฮะประมาณนี้ แล้วก็ เบส White Tiger นะฮะ สวยนะสวย เงินที่มันไม่เงินประมาณกันเมทัลนะฮะ ผสมสีขาว จัดว่าสวยมาก ตัว ratchet จะเป็น 360 นะฮะ แล้วก็ bit U จริงๆแล้วล็อตแรกมันผลิตพลาดไปนิดนึง แต่ว่าเป็นความพลาดที่ คนเล่นจากที่สอบถามดูถือว่าโอเคนะฮะ จริงๆ bit U มันจะมีติ่งตรงนี้เห็นไหม ซึ่งติ่งตรงนี้มันจะยื่นมาเหนือตัวรอบฐานนะ จะคล้ายๆ spike อะเนี่ย แต่อันนี้คือเหมือนผลิตล็อตแรกมันพลาดนะ ปุ่มยุบเข้าไปเลยนะฮะ ก็เป็นผลดีนะเขาบอก เบส White Tiger เนี่ย ฟังจากที่คนเล่นมานะครับ เขาบอกว่ามันจะเป็นมันเคาน์เตอร์ดีมากนะฮะ คือเหมือนซับแรงและเคาน์เตอร์ได้อะไรประมาณนี้นะ โดย จะมีแง่งขึ้นมาเหมือนตัวดันแดกเกอร์ แต่ว่าแง่งมันจะ หลบมุมเข้าไปหน่อยหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเอาดันแดกเกอร์มาก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเอาดันซอสมาด้วย โอเคครับ นี่คือเบสของดันแดกเกอร์กับตัวดันซอส แล้ว ลองเทียบกับ ตัว White Tiger นะ ตัวแง่งมันก็จะประมาณพอๆกับตัวดันซอสเนาะ แต่ว่าเหมือน แง่งมันจะเยอะกว่า แต่ว่าถ้าถึงการกางแง่งขึ้นมาของดันแดกเกอร์จะกางกว้างกว่าของ White Tiger นะฮะ คิดว่าเยอะกว่านะ ประมาณนี้ นะ เท่ากับว่าตัว White Tiger สามารถ เคาน์เตอร์ได้ดีมาก นะฮะ เขาคือทั้งตีและรับได้นะฮะ ประมาณนี้เนาะ นั่นแหละ โอเค ไปลองชั่งน้ำหนักแต่ละตัวกันดีกว่า โดยน้ำหนักเราจะเริ่มกับตัวเบสก่อนนะครับ จะอยู่ที่ 34.59 จัดเบาๆนะฮะ จัดเบาๆอยู่ ดัชเชส 360 จะอยู่ที่ 6.3 อันนี้ ถือว่าหนัก วิดยู 2.14 หนักนะฮะ ถ้าบิดปกติที่เคยเห็นมาก็จะเฉลี่ยที่ 2 นะฮะ โอเค เมื่อเราประกอบรวมกันนะครับ จะได้น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ประมาณ 43 นะฮะ กรัม เดี๋ยว ลองดู Leon Claw สิ Leon Claw ถือว่าเป็นตระกูลแมวเหมือนกันนะฮะ 40.14 นะครับ อ่ะ ใครเก่งกว่า แต่ก่อนจะเก่งกว่า ลองเอาไปวิ่งดูนะฮะ ใส่ balance โอเคครับ เดี๋ยวจะมาลองยิงดูก่อนนะฮะ ยิงด้วย string launcher นี่แหละ การวิ่งก็จะเหมือนพวก taper เนาะ มันก็จะมีวิ่งวนแล้วก็วิ่ง หมุนไปหมุนมาสายไม่นิ่งนะฮะประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นแมวตีแมวกันดีกว่าฮะ โอเค balance เจอ balance นะ stock combo นะฮะ Leon Claw นะฮะ เจอกับ White Tiger นะฮะ ตระกูลแมวเจอกัน 2 ยกนะ 1 2 3 วนวน ไม่ชนสักที แมวไล่กวดนะฮะ เลียงคอไวกว่านะ เลียงคอตีไปก่อนแล้ว เลียงคอสะกิดสะกิด White Tiger สะกิดคืน เอาละ อ้าว ใครจะหมดแรง เลียงคอหมดแรงนะฮะ บอกแล้วว่า White Tiger มันซับโจมตีและสะท้อนและเคาน์เตอร์ได้นะฮะ โอเค ตอนนี้เราจะลองมาลองสลับ White Tiger อยู่ริมมั่งเนาะ และ Leon Claw อยู่ กลางนะฮะ มาลองดูว่าจะเป็นไงนะครับ 1 2 ทำไมอย่างนั้นเล่า ดีเขาเฉยเลย อะไรเนี่ย แสดงว่า White Tiger ลงกลางไม่ดีต้องลงริมนะฮะ โดยรวมนะครับสำหรับตัว White Tiger นะฮะ ถ้าจัด combo ดีๆ น่าจะเก่งอยู่นะ เนี่ยพอดีว่ามัน บิดยูที่มันไม่ใช่บิดยูมันก็เลยทำให้ ไม่สามารถเห็นศักยภาพที่แท้จริงได้นะครับ แต่ ผมน่าจะไป ทำ combo ใหม่นะฮะ คิดว่าน่าจะมีหลาย combo ที่อยากลองนะ แล้วก็ทำเป็นคลิปให้ดูนะฮะ หรือใครที่อยากเสนออยากเห็น combo ไหนก็ลองเสนอมาได้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูไปพร้อมๆกันนะว่ามันวิ่งดีไหมนะครับ การเล่นเบเบดก็อย่างบอกว่านอกจากดวงนะฮะ มันก็อาจจะต้องฝึกชูดนะ เพราะว่าเบเบดแต่ละลูกมันจะเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันนะฮะ ก็ลองดูเนาะ โอเค ใครจะพักเบเบดอยากจะเล่นรถทามิยานะครับ ก็มีสอนแต่งรถนะคิดไอตัวช่องผมอะมันมีสอนแต่งรถอยู่ ไม่รู้จะไปซื้อรถซื้ออะไรที่ไหนก็แนะนำร้านไวรัส mini4wd นะฮะ มีลิงก์ใต้คลิปนะตรงช่องคำอธิบายนะครับ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะ ชอบถูกใจกดติดตามนะครับ สนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ